แหล่งสะสมเพาะเชื้อโรครอบตัวที่เราควรระวัง ช่วงนี้ก็หลายคนหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคกันมากขึ้นนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้รู้แหละว่ามันจะมีเชื้อโรคสะสมตามที่ต่างๆ แต่พอโควิดมาก็ทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องนี้มากขึ้น ดังนั้นวันนี้ค่ะเราก็จะมาพาไปดูกันให้เห็นนะคะ ว่าตามที่ต่างๆ ที่เขาบอกว่ามีแหล่งสะสมของเชื้อโรค คนที่จะมาร่วมทำเรื่องนี้ไปกับเรานะคะ ก็คือ Z-Touch ค่ะเขาเป็นแผ่นแปะสะอาดที่ถ้าใครเคยเห็นชุดภาพที่เราลงไปเนาะเขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับในออฟฟิศเรานะคะ ติดตามมือจับติดตามโต๊ะอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันหายไปทำให้ตรงนั้นเป็นแบบบริเวณที่สะอาดจริง ๆ มันทำงานยังไง เดี๋ยว test จริง ๆ เลยนะคะ พาไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทดลองนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้สึกเหมือนกับเฟื่องในครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าแผ่นสะอาด เอ๊ะ แผ่นสะอาดมันคืออะไร เป็นเหมือนพวกแผ่นรองจับแล้วเปลี่ยนทิ้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แผ่นสะอาดนี้นะคะ มีนวัตกรรมที่เรียกว่า dry disinfection หรือว่าการฆ่าเชื้อแบบแห้ง โดยที่แผ่นสะอาดนี้เนี่ยจะทำความสะอาดตัวเองอยู่ตลอดเวลาตลอดอายุการใช้งานนะคะ ก็จะฆ่าพวกเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียใด ๆ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่ได้ยินเทคโนโลยีนี้เนี่ยเราก็แอบสงสัยงงๆนิดนึงว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเลยไปศึกษามาอย่างละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอาจจะแบบแอบ nerd nerd นิดนึง ถ้าใครสนใจก็ฟังได้ แต่ถ้าใครแบบอยาก test เลยก็ skip ได้นะคะ เห็นแผ่นบางๆแบบนี้เนี่ยการทำงานของเขาคือเขามี Microporous Layer ซึ่งในชั้นแรกเนี่ยชั้นนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นรูเล็กๆๆๆๆๆเนี่ยรูนี้เนี่ยเขามีการใส่สารที่จะทำลายผนังเซลล์ของพวกเชื้อต่างๆ เชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็จะดูดฟึบทำให้ตัวพวกเชื้อโรคเนี่ยถูกดูดเข้าไปในแผ่น layer ที่ 2 ค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Smart Nano Ion นะคะ ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสารที่ทำให้เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียขาดน้ำแล้วก็สารอาหาร จากนั้นเนี่ย Smart Nano Ion นะคะ ก็จะเข้าไปถึงเซลล์ของเชื้อโรคเร่งปฏิกิริยาในการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็จะแบบทำลายเขาบอกว่าลึกถึงระดับ DNA แล้วก็ RNA เลยฟึบหลายคนแบบ เฮ้ย แล้วมันจะทันทีอะไรหรือเปล่า ศึกษามาแล้วนะคะ layer ในการทำลายตัวเชื้อโรคถึงระดับนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 นาทีอ่ะแล้ว5นาทีแปลว่าอะไรสมมติว่าเป็นหวัดหรือแบบ ไอแล้วมาแปะตรงนี้มันยังไงคะเขาบอกว่าภายใต้พื้นผิวใน layer แรกนี้นะคะ เขาก็จะมีการเคลือบสารที่ทำให้พื้นผิวของแผ่นสะอาดนี้สะอาดอยู่ตลอดเวลาไม่มีเชื้อโรคตกค้างค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวหาว่าเราอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง เฮ้ยลูกค้าจ้างมาแล้วพูดอันนี้หรือเปล่า ก็เราไปตรวจสอบมาแล้วนะคะ เขามีใบ cer จากประเทศต่างๆ หลากหลายประเทศขึ้น insert ให้ดูแล้วก็ลองไปศึกษา ลึกๆอีกทีนึงก็ได้นั่นจะเป็นแบบผลการวิจัยทดลองจากห้องแลบต่างๆนะคะ ดังนั้นก็ฟังข้อมูลระดับงานวิจัยก็คืองานวิจัยเราจะมา test ให้เห็นกันจริง ๆ ด้วยมีแผ่นนี้มันสะอาดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็ออกตัวเร็วๆนิดนึงนะคะ ว่าอย่างที่บอกเราถ่ายในสตูดิโอไม่ใช่ห้องแลบนะคะ <laughs> ดังนั้นก็อาจจะมีเชื้อโรคปะปนมาทางอากาศได้บ้างประมาณหนึ่งแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เอาหลักการวิทยาศาสตร์ที่เรียนตอนเด็กนะคะ ตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมมานะคะ <laughs> มาถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ ถุงมือยางมาเรียบร้อยนะคะ นี่คือที่ swab ค่ะ วิธีการก็คือ ให้น้ำยาลงไปนี่ฟรับ นี่เราจะ test ไปบนหลังโทรศัพท์มือถือก่อนนะคะ จะมี 2 อัน อันที่ไม่ได้ติดแผ่นสะอาด และอันที่ติดแผ่นสะอาด โอเค ใส่เข้าไปใหม่ ชึบ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอีกอันนึงนะคะ มา test ฟึบ เริ่มคล่องแล้วเห็นไหมคล่อง มาหลังแผ่นสะอาดอันนี้ ซึ่งจริงๆแผ่นสะอาดอันนี้ก็คือเราก็ติดไว้แล้วเราก็เอาไปใช้นู่นใช้นี่เหมือนกันเพียงแต่ติดบนแผ่นสะอาดไว้นะ ไม่ได้แบบเช็ดหรืออะไรเลยนะคะ นี่ ทิ้งกลุ่มตัวอย่างไว้นะคะ เดี๋ยวไปทำอีก 4 จุดที่เหลือกันรอบๆตัวเรา โต๊ะทำงานเอ้ยต่างๆเอ้ยไปค่ะ หลังจากทดสอบ swab test แล้วนะคะ เราก็ทิ้งกลุ่มตัวอย่างไว้ 3 วันเพื่อรอดูผลกันค่ะ ผ่านไปไวนะคะ 3 วันเราจะเห็นว่ามีจุดแดงๆขึ้นมาชัดมาก ชัดจริง ก็จะเห็นว่าฝั่งที่ไม่ได้แปะแผ่นสะอาด Z-Touch เนี่ยมีเชื้อโรคสะสมอยู่เยอะกว่าพอสมควรเลยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณโทรศัพท์มือถือของเราใกล้ตัวมากๆ ส่วนบริเวณที่แปะแผ่นสะอาด Z-Touch นะคะ ก็ยังจะมีจุดๆแดงๆอยู่บ้าง ซึ่งอันนี้ก็เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันมากับอากาศหรือมันอะไรยังไง เพราะว่าจากผลแลบที่เขาทดลองมาจากหลายประเทศเนี่ยก็บอกว่าฆ่าได้ 99.99 อะไรเงี้ยก็คือเกือบ 100% เนาะ แต่นี้ก็จะเห็นว่ามีอยู่บ้างแต่ว่าน้อยกว่าตรงที่ไม่ได้แปะแผ่นสะอาดพอสมควรเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตาม ก็เฟื่องก็ยังแนะนำว่าให้ทุกคนทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ่อยๆอยู่ดีนะคะ ในทุกๆจุดที่เราทำเลย ก็เป็นผลการทดลองนะคะ ส่วนใบ cert ที่ได้เนี่ยก็ได้หลายประเทศเลยเนาะ เชื้อโรคที่ฆ่าได้ก็มีแบคทีเรียไวรัส มีแบบ H1N1 อ่ะ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วโควิดเป็นไงบ้างคะ อันนี้เนี่ยคือเขาก็มีใบ cert ว่าสามารถฆ่า Human Coronavirus ได้ด้วยนะคะ ได้ถึง 99.99%อันนี้เป็นผลการทดลองจาก lab ALG ที่อเมริกา เราก็จะเห็นว่าเชื้อโรคใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แล้วก็มีปริมาณเยอะมากๆด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษตรงแผ่นแปะมันก็ safe ได้ประมาณหนึ่งแหละ แต่ว่าแน่นอนมันจะแบบติดทุกส่วนขนาดนั้นไม่ได้ มันก็จะมีพวกเชื้อโรคที่ปะปนมาตามอากาศนะคะ หรือบริเวณรอบๆที่ไม่มีแผ่นนี้ยังไงเฟื่องก็คิดว่าควรจะล้างมือบ่อยๆ รักษาตัวเองกันให้ดีที่สุดป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามส่วนตัวเฟื่องนะการที่มีแผ่นแบบนี้เนี่ยโอเคแม้จะไม่ได้แบบกันได้ 100%อะไรทั้งหมด แต่ว่าก็อุ่นใจไปได้เปราะหนึ่งนะคะ แผ่นสะอาด Z-Touch นะคะเขาก็มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดคิดมาแล้วว่าตรงไหนที่มันจะต้องมีจุดสัมผัสบ้างนะคะ ติดเคาน์เตอร์ติด mobile pad แบบนี้นะคะ นี่ก็ติดไปแล้วด้วยนะคะ หรือว่าถ้าบริษัทองค์กรไหน HR อยากจะทำให้พนักงานอุ่นใจมากขึ้น เขาก็สามารถ customize order ให้ตามสั่งของเราได้เลยนะคะ ด้ามจับประตูหรือต่างๆ เหมือนที่ออฟฟิศเพิ่งใช้ และที่สำคัญก็คือสามารถออกแบบลายให้เป็นเหมือนแบบ corporate identity ของเราได้ด้วย เขามีบริการดีไซน์ให้ด้วยแค่เราบีบไป อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกดีนะคะ ถามถึงอายุการใช้งานแน่นอนไม่ได้คงอยู่ตลอดไป 30 ปีนะคะ <laughs> ก็คือไม่ได้จริงๆ อันนี้เนี่ยแต่ละแผ่นอายุใช้งานเท่ากันก็คือ 90 วันนะคะ 3 เดือน ซึ่งตอนนี้นะคะแผ่นสะอาด Z-Touch เนี่ยเขาก็จัดแคมเปญโปรช่วยไทยพ้นภัยโควิด ให้ส่วนลดสูงสุด 30%นะคะ ยาวไปจนถึง 1 กรกฎาคมดังนั้นใครที่แบบสนใจก็อาจจะลองไปดูได้ แล้วก็มีโปรด้วยอย่างเช่นแบบหลังมือถืออันนี้ปกติ 199 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรซื้อ 2 แถม 1 จะซื้อใช้เองคำนวณไปยาวๆ ใช้ถึงสิ้นปี หรือว่าจะไปแจกเพื่อนก็ได้ ที่ติดสวิตช์ไฟค่ะเหลือ 49 บาท แผ่นแปะเคาน์เตอร์ปกติ 799อันนี้ก็ลดไปก็มี 719 บาท ซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ ร้านค้าต่างๆ ขายที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเฟื่องแปะรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์นะคะ และสำหรับแฟนๆลดา เย่เราก็ไม่ได้ให้ซื้ออย่างเดียวนะคะ เรามีของมาแจกด้วย 20 รางวัลนะคะ เป็นลายที่ทาง Z-Touch ก็ช่วยร่วมกันแบบดีไซน์กับ corporate identity อันนี้ก็คือเป็น motto ของบริษัทเรานะ ถ้าใครติดตาม Behind Lada ก็จะเห็นนะคะ everyone can be the best version of themselves นะคะ ก็แปะข้างหลังมือถือได้ มีมาแจกทั้งหมด 20 รางวัลนะคะ ดีไซน์ไปได้ถึงตัวกล่องเลยนะคะ แต่แบบนี้มีแค่ 7 รางวัลนะคะ ส่วนอันที่เหลือก็จะเป็นใส่ซองพลาสติกแบบนี้ไปนะคะ กติกาก็คือแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะ แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วย ว่ามีวิธี work from home ยังไง ให้มีประสิทธิภาพมาแชร์กันหน่อย ช่วงนี้หลายคนก็แบบ มันไม่ได้ไปไหนจริงๆ เรามีคือ work from home ที่แท้ true อ่ะแชร์กันมานิดนึงเพื่อเป็นไอเดียให้กับเรานะคะ คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานก็แจกไปเลย 20 รางวัลนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆค่ะ รออ่าน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ